มาครับ เปิดหัว ไอ ดี แรก กับกิจนีออน โค้ดนีออนนะครับ ก็ล่ามาราโดน่ากันอีกครั้งและวันนี้มาพร้อมกับ ไอ ดี B-Boy ศูนย์ศูนย์สาม ไอ ดี เฮียเลยครับเปิดหัว ไอ ดี แรกวันนี้นะครับและ ไอ ดี ของบอยเปิดกล่อง A แล้วก็ข้อเสนอพิเศษ A สอง แพ็คครับนะครับผมนะ ก็กดไลค์กดซับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดถือว่ารบกวนเล็กน้อยเลยครับ เอื้อมมือของท่านไปกดให้หน่อยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารั่นกันเลยครับสำหรับ ไอ ดี ของ B-Boy ศูนย์ศูนย์สาม นะครับเริ่มจากผมจะขอลั่นแพ็คนี้ก่อนห้าที มา พร้อมแล้วไป ประตูทอง ลิโอดิจาเนโรไม่ใช่ลิโอเฟอร์ดินานด์ครับเปิดหัวด้วยสิบแพ็ค พระอาจารย์ เสียงหาย นึกว่าค้าง บอย มาราโดน่า ไป วักเออ เออ โอ้โห มิโตมะว่ะ อุ้ย พันล้านพันล้านสองตัว มิโตมะกับฮานชกครับ สองตัวขายได้ไหมโอเคมิโตมะลุ้น ฮึบ โอเค พันล้าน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 ครับ พันล้านครับวันนี้เราจะมีวาสนาได้เห็นมาราโดน่าไหมสองแพ็คครับ ขอแบบท่านี้ดิ ท่านี้ดิ จัดมาพี่เลิฟ อาเจน ใครวะ ไอ ซิล ร้อยหก ราคาแพงป่าวะคนดู แพงป่าวะเนี่ย yes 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 และเราเหลือใบสุดท้ายครับ ใบ ของขวัญพิเศษ A ครับ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเว้ย อาเจน โอ้โห ก๊อกชู รวมรวมสามพันล้านครับ มากันต่อที่ ไอ ดี ที่สองครับ นายน้อยครับ ไอ ดี นี้ ขอทีละห้า โอเค องค์เดียวที่จะช่วยได้ องค์เดียวที่จะช่วยได้ สิทธิ์ดีมีครูพระอาจารย์ตู่กู้แหลม มา มึงต้องเจอทีเด็ด นายน้อย ลั่น หลวงปเตอร์ พอเลสก้า ใครวะ โอ้โหเปโดคอนวาเลสแปดร้อยล้าน ถือว่าเกลือไหมแต่มันก็ได้มากกว่าห้าร้อยล้านนะ มาที่ ไอ ดี ต่อมาครับ ไอ ดี ของบูบูมกิ นะครับ X แดนห้านะครับเราต้องลุ้นให้กรอบมันเป็นสีทองอย่างนี้ใช่ไหมก็คือตำนาน ถ้าข้างเป็นสีฟ้าคือไม่ใช่ตำนานโอเคจุดจำจำได้ละ ชี้ตัง
รวย รวย ที่ตังเม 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 อย่างมีจังหวะรวย
ทาดิก
Searching for connection.
ได้ไหมวะ ไอ้เหี้ยพันสองร้อยล้าน เกือบ ท่าดิก โอเค ได้อยู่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  รอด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  ยินดีกับบูมด้วยครับ พันสองร้อยล้านไปที่ไอดีต่อไปเลย ไอดีต่อมาครับไอดีของพี่เตเต้คุง มาของพี่เตเต้ เราจะมีวาสนาได้เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮีย โอ้ เอ้ยมาไงมีมึงใครมึงใคร หกเปอร์เซ็นต์เว้ย หกเปอร์เซ็นต์เว้ย ศรัทธา หันหลังเหรอมาหมาป่าไม่ได้ไม่ได้ลั่นนานแล้วหมาป่า
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นป้าป้าได้ได้
มาพร้อมกับเสื้อแหลมสิง
ไว้กูกา
คอลเลกชันที่หนึ่ง
โดกะโกกาโดกะโก นี่มึงคิดว่ากูแบบเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกาโดกะโกกาโดกะโกเดี๋ยวกาโดกะโก โดนหางย้ำนายนานานากูแปลงร่างได้นานานาหาบาเดียวได้ซาซาซาโดนกันเกือบตายลาลาลามึงนี่ไม่ได้นานานาป่าป่าเดียวได้ชาชาชาเอเออะอะ
ลั่น
Searching for connection.
ไปก่อน ลั่นนะดิเสียงหัวแล้วอ่ะลั่นเลยลั่นเลยเนี้ยขำอ่ะลั่นเลยโอ้ยมึงเอาฮาเกินไปแล้วอีเอ โอ้พี่เขากลับมาจากเกาลงเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นมึงต้อนรับอย่างนี้เหรอวะ ฮะ ไปเผลอแด่เผลอแด่เผลอแด่
Searching for connection.
ขนลุกเลย ขนลุกเลยของแม่งแรงจริง สองแพ็คแปดร้อยล้าน กูจะอ้วกว่ะของที่เฮียเก็บไว้ใช้เถอะครับ เกมหมา มากันต่อที่ไอดีของไดซี่เหรอชื่อเขา แม่งเล่นผมหนักจับ เจ้าแม่ ช่วยลูกด้วย มึงดูขนขนขนเนี่ยขนคิงกูลุกเลยเนี่ย ขนตั้งเลยขนแขน stand up เลยว่ะ ฝรั่งเศส ใครวะ มาเตต้า หกหกหกล้านครับ โอ้ หนักจัด ขอบคุณมากครับขอบคุณตินมากครับผม มา ไอ ดี ของ เอส ที ดับเบิลยู วาย สิบแพ็คลวด ไอ ดี นี้ ตัวเดิมเลยเฮีย ลองท้อง ปาดขวาเพื่อหวังผล ล็อกอยู่ พันสองร้อยล้านครับ <coughs> เรียบร้อย เอส ที ดับเบิลยู วาย และต่อไป ไอ ดี ปิดท้าย อันนี้เจ้าของ ไอ ดี ขอมาเองเลยว่าขอปิดท้าย มากันต่อครับ <sighs> ขอเหอะ ร้อยเจ็ด อาร์เจน เนเธอร์แลนด์ แอล บี ฮาตกอะไรนะ แปดร้อย แปดร้อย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 ตัวนี้แพงสุดใช่ไหม ตัวนี้แพงสุดใช่ไหมโอเคโอเคโอเค ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ครับ เรียบร้อย ไอ ดี ของจานตัง และไปที่ ไอ ดี สุดท้ายจริงๆครับนี่ครับผมเทพวินสองสองครับของกวิน มา ตากูจะบอดว่ะ โอ้ดุงเฮียด โอ้ย วันนี้หนักจัดว่ะวันนี้เล่นงอมจริงว่ะอาทิตย์นี้มันอาทิตย์อะไรวะเนี่ย อาทิตย์หัสดงหรือเปล่าวะ
Searching for connection.
โอเครอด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  คาดิกรอดครับ รอด พันสองร้อยล้าน เรียบร้อยครับ หมดทุก ไอ ดี กับรวมรวมวันนี้ กี่ ไอ ดี วะทุกคนเดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ไอ ดี นะครับที่เราเปิดแปด ไอ ดี เออแปด ไอ ดี ครับที่เราเปิดวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆ ไอ ดี มากนะครับผมนะที่ไว้ใจและให้มาเปิดนะครับขอบคุณจากใจจริงๆเลยครับผมนะก็มีรวยมีเจ๊งกันบ้างแต่วันนี้ก็น่าจะเจ๊งเยอะกว่ารวยนะครับผมนะก็กราบขออภัยจริงๆครับมันก็สุดๆแล้วอ่ะมัน ไม่รู้ดิมันวอล์กมันวอล์กเอาฮา นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับ ข้อเสนอพิเศษ A ของโค้ดนีออนในวันนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกดติดตามทุกช่องทางให้ผมด้วยนะครับผมนะ เจริญพร
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.